สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาพระราหูย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 30 มีนาคมของปี 2565 นี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ พระราหูนั้นจะโคจรยกย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในเวลา 2:25 น.ค่ะ และจะอยู่ไปยาวๆประมาณ 1 ปีครึ่ง โดยอยู่ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมของปี 2566 เลยนะคะ พระราหูนั้นถือเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูนั้นถือเป็นดาวตัวแทนของโมหจริตค่ะ เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ ชอบอบายมุขทุกชนิดค่ะ ส่วนในด้านดีนะคะ พระราหูนั้นจะมีความรู้พิเศษกว่าคนอื่นค่ะ ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และยังมีความกตัญญูรู้บุญคุณคนสูงอีกด้วยล่ะค่ะ และเมื่อพระราหูนั้นเดินจรถึงดวงชะตานะคะ มักให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวให้คุณ พระราหูนั้นก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนนั้น หากย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณสัก4 ปีกว่าที่ผ่านมา พระราหูซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะอันหมายถึง พ่อ แม่ ครูอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย การศึกษาเล่าเรียน ชื่อเสียง เกียรติยศ รวมถึงความสุขความสำเร็จ และการต่างประเทศ ได้เดินจรอยู่ในจุดให้โทษกับดวงชะตาของชาวราศีมิถุนค่ะ ก็ส่งผลให้บางท่านนั้น อาจถึงขั้นบ้านแตกสาแหรกขาดกันเลยนะคะสำหรับบางท่านอาจสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก สูญเสียผู้อุปถัมภ์ บางท่านอาจจะต้องย้ายที่อยู่ที่ทำงาน หรือย้ายภูมิลำเนา บางท่านก็อาจจะตกงาน บางท่านเริ่มธุรกิจใหม่ก็ไปไม่รอดนะคะ บางท่านก็อาจจะถูกโกง ถูกหลอก หรือว่าถูกใส่ร้ายป้ายสี ให้เสียชื่อเสียเสียงนะคะ บางท่านก็อาจจะเกิดคดีความ บางท่านก็เกิดการขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินทำให้เป็นหนี้เป็นสินในช่วงที่ผ่านมานะคะ และบางท่านที่ดูเหมือนจะดวงดี ก็ดีไม่ตลอดรอดฝั่งเป็นต้นค่ะ และตั้งแต่วันที่30มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะโดยประมาณ1ปีครึ่งค่ะพระราหูนั้นเดินโคจรเข้าเรือนลาภะของดวงชะตานะคะซึ่งเรือนลาภะนั้นก็หมายถึงโชคลาภผลประโยชน์และรายได้นะคะซึ่งเรือนลาภะนั้นเป็นเรือนที่11ของชะตาราศีเกิดของชาวราศีมิถุนค่ะก็เป็นตำแหน่งให้คุณของพระราหูนั่นเองนะคะหากท่านไม่มีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในดวงกำเนิดอาจารย์กบขอการันตีฟันธงเลยค่ะว่าชาวราศีมิถุนนั้นจะฟื้นตัวขึ้นอย่างแน่นอนค่ะท่านมีโอกาสจะได้ขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่รวยแน่นๆกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดลุนกรนะคะท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าราหูเป็น11ชอบยาตรามีชัยยาลาภสมบูรณ์ยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จให้กับชาวราศีมิถุนว่าจะดวงดีกันในช่วงที่พระราหูโคจรอยู่ในจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาของท่านโดยประมาณ1ปีครึ่งเลยนะคะ ก็ถึงรอบจังหวะที่ดวงชะตาของท่านจะเติบโตนะคะก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนั้นมั่นใจแล้วก็ลุยให้เต็มที่เลยค่ะเพราะถือเป็นช่วงเวลาที่งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขให้กับท่านอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ ท่านที่ต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะท่านจะมีชื่อเสียงในแวดวงของการทำงานมากขึ้นที่ทำธุรกิจการค้านะคะก็จะเจริญเติบโตหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะที่ทำงานประจำก็จะมีความเจริญก้าวหน้าดีได้รับการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งท่านที่ตกงานคอยงานก็มีโอกาสได้งานสมใจปรารถนาค่ะ อีกทั้งผู้ที่เคยเป็นศัตรูกับท่านก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรนะคะท่านที่เคยเจ็บป่วยสุขภาพพลานามัยก็จะกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นค่ะ ผู้ใหญ่ที่เคยเหม็นขี้หน้าท่านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ล้างลาห่างไกลกันไปนะคะก็จะคืนกลับความสัมพันธ์ขึ้นมาค่ะหรือว่าท่านอาจจะได้พบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่คนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ท่านนั้นเกิดความสุขความสำเร็จในกิจกรรมการงานหรือว่าให้โอกาสในการแสวงหาโชคลาภและเงินทองกับท่านอีกด้วยละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบลงทุนนะคะเช่นอาจจะลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสักหน่อยเช่นลงทุนทองคำลงทุนในหุ้นหรือว่าลงทุนในเหรียญคริปโตเหรียญบิตคอยน์นะคะหรือว่าการเสี่ยงโชคอื่นๆรวมถึงการพนันขันต่อต่างๆหรืองานที่ออกแนวสีเทาๆนิดๆนะคะก็จะยิ่งสอดคล้องกับพระราหูที่เดินจรให้คุณกับดวงชะตาของท่านในเรือนลาภะเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษนะคะ เมื่อพระราหูเดินจรมาทับเนี่ย ถือว่าเป็นเกณฑ์โชคใหญ่เลยละค่ะ ท่านจะได้โชคลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทอง รวมไปจนถึงคนโสด ก็มีเกณฑ์ได้คู่อีกด้วยละค่ะ อีกทั้งพระราหูที่เดินจรเข้าเรือนราศีเมษนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรือนโชคลาภของชาวราศีมิถุนค่ะ ตรงนี้เนี่ยยังได้เกณฑ์เทวีโชคอีกด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์เทวีโชคนั้นก็จะโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยมค่ะ โดยเฉพาะดวงของท่านสุภาพสตรีนะคะ จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ อีกทั้งพระราหูในเรือนราศีเมษนี้ ยังได้เกณฑ์บุญอสุราฤทธิ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งถือเป็นราหูที่มีฤทธามากเป็นพิเศษเลยนะคะ อีกทั้งยังได้เกณฑ์ยงยศอีกด้วย ซึ่งเกณฑ์ยงยศก็หมายถึงการมีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ ซึ่งเกณฑ์เหล่านี้นะคะ ถือเป็นเกณฑ์สนับสนุนให้มีพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีค่ะ ให้ท่านนั้นได้รับการยอมรับในแวดวงของการทำงาน แล้วก็มีชื่อเสียงโดดเด่น เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วยละค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ เพราะหากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหู ที่ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุล หรือว่าพระราหูเดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษาจรปี พระราหูก็จะให้คุณกับดวงชะตาของท่านได้ไม่เต็มที่ค่ะ และถ้าในดวงชะตาของท่านมีดาวตั้งรับที่ดีกับพระราหู รวมถึงพระราหูเดินจรมาเป็นเดช เป็นสี เป็นมนตรี ท่านก็จะได้รับโอกาสและโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า พระราหูนั้นเดินจรมาให้คุณกับดวงชะตาอย่างเต็มที่หรือไม่ ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ อาจารย์กบก็ขอแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาเอาไว้สักนิดนึงค่ะ หลวงปู่ล่าท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญจะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาของเราค่ะ ในยามที่เราดวงตกนะคะ บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเราไม่ให้ตกแรงจนเกินไปค่ะ และในยามที่ดวงชะตาของเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ โดยในการทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ถือเป็นบุญญาฤทธิ์ที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ และโดยตามความเชื่อนะคะ พระราหูเนี่ยถือเป็นจุดคราดค่ะ หรือว่าเป็นจุดเงามืดเงามัวนะคะ ในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับพระราหู จึงนิยมทำบุญอันเกี่ยวข้องกับแสงสว่างค่ะ เช่นการเติมน้ำมันตะเกียง การถวายค่าไฟฟ้า ถวายหลอดไฟ ถวายเทียนพรรษา หรือว่าจุดประทีปโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้เคราะห์ร้ายภัยเวรต่างๆอย่ามาก้ำกลาย แล้วก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆ โอกาสดีๆ จะหยิบจับทำอะไรก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนนั้น โชคดีมีความสุขนะคะ ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็ได้ฟื้นตัวและรวยแน่นๆ ขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ภายในปีนี้เลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ